สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีครับ วันนี้ก็ มา modify นะครับเครื่องยนต์ให้ลูกค้าหน่อย step ดันโลนะครับ เลี้ยวสายออกก่อนครับไปตามดูเลยครับ เดี๋ยวฟันเฟืองโซ่ไว้พี่อันหนึ่งเฟืองโซ่ลิ้นอ่ะกับน็อตเบอร์แปดตัวทีแปด ตอนนี้ก็ จะทำการนะครับ เจียแคมหน่อยนะครับ อืมตัวทีด้วย เนื่องจากนะครับ แคมลูกค้านะครับ นี่ครับ ตบสี่แล้วเป็นไงนะ
ห้อยห้อย
มาสามแรงไหม พอตบสี่
ป่อเลย
ปอดวิ่งไม่ออกเลยครับ นี่ครับกำลังจะแก้ให้นะครับไม่ต้องทำฝาใหม่ให้เสียเงินนะครับ ฝาจะไปแก้ก็ต้องย้ายใหม่ นะครับย้ายใหม่เกียร์ pot ใหม่ เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนองศาใหม่นะครับ แล้วก็ต้องกอข้างหลังอีกนะครับ ข้างหลังก็คือนี่ครับช่วงนี้ นี่ ต้องกอทิ้งอีกนะครับ มันจะหมดเยอะนะครับถ้าจะหาฝาหาเครื่องให้ตรงกับแคมอะนะครับ แต่ว่านี่ครับ วันนี้ก็จะหาแคมเข้ากับเครื่องนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ใส่เฟืองก่อน นะครับ วัดแคมแล้ว ข้อดีของเฟืองเจาะนะครับนี่ครับ มือมันหยิบได้นะครับ มือมันหยิบได้เลย นี่นะครับข้อดีของเฟืองเจาะเวลาไล่ นะครับเจาะทำไมครับเจาะให้มันเบาหรือเปล่านะครับก็ส่วนหนึ่ง นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนี่ครับ นี่ครับมือหยิบได้นะครับถอดเข้าออกได้ง่ายนะครับอ่ะทีนี้ เอาเมจิพี่หน่อย ไปไหนแล้วที่ย้ายหัวอยู่ ปากกา สักครู่นะครับหาอุปกรณ์ก่อน นะครับไม่ได้ทำอุปกรณ์เลย มีปะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับนี่ หกเหลี่ยมวิเศษนะครับ ก็ จะทำการ ใส่ลูกปืนลงไปก่อนนะครับ เอ๊ะมันยังไม่ลงเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นคำอะไรนะครับ เอาออกมาดูก่อน แคมก็แคมของฝานี้นะครับไม่ได้แคมอื่นเลย นะครับวาล์วก็พอดีของเขาเลยนะครับ จังหวะของเขาเลยนะครับ ก็ถอดออกมาจากรถอะง่ายๆนะครับอ่ะ เราลองใส่เข้าไปใหม่ นะครับลงไม่สุดอีกอ่ะนี่ นี่ก็ลงยังลงไม่สุดอีกนะครับ แต่ว่าหมุนได้แล้วนะครับ เอ๊ะหรือว่าลงได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดวาล์วดูก่อนอ้าวเนี่ยวาล์วก็ตรงตำแหน่งนะครับเปิดวาล์วดูแล้วนะครับเนี่ยไอดีไอเสีย นะครับอ๋อสงสัยมันน่าจะลงได้แค่นี้ นะครับ ฝามัน milling เบ้าแคมมาเพื่อให้ น็อตกดได้เยอะนะครับน็อตเบอร์สิบตรงนี้กดได้เยอะนะครับอ่าทีนี้ดูกันนะครับ ขีดไว้ก่อนนะครับ นี่ไอ้นี่ก็ขีดนี่นะครับดีนะว่ามันเลอะคราบน้ำมันเครื่อง นะครับมันก็พอจะขีด มีลายถ้าเป็นเฟืองใหม่ๆนี่เสร็จเลย นะครับ ไม่เห็นเฟืองแน่ไม่เห็นลายแน่ที่เราขีดนะครับอ่ะอันนี้ผมเข้าใจของผมนะครับ <laughs> เพื่อนๆเข้าใจไหมไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ครับก็ เราก็จะมาลอง นะครับลูกค้าบอกว่าเตะสี่ยานนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ อ่าโอเค โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ นี่ผมวัดดูแล้วนะครับ เอ่อมองทุกอย่างมันก็ปกติดีนะครับ <laughs> แต่ว่าทำไมรถมันยังยานอยู่ครับเราจะแก้ตรงไหนดีครับทีนี้ นะครับเราก็ดูก่อนเลยนะครับ หมุนตรงนี้นะครับไอเสีย นะครับ ไอเสียเปิดนะครับ อ้าวเราก็ดูก่อนเลย อ่ามันเปิดประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วมันปิด นะครับ อันนี้มันปิดนะครับ ปิดเยอะกว่าเปิด นะครับนั่นหมายความว่าอะไร นะครับหมายความว่าเวลามันเปิดมันเปิด มันคายน้อย นะครับมันคายน้อยแล้วมันก็ยังปิดช้าอีก นะครับยังปิดช้าอีก นี่ครับดูสังเกตตรงนี้ นะครับเลื่อนลงมามาร์กตรงนี้นะครับอันนี้เปิดนะครับกลับมานี้ปิด นะครับนี่ดูดิ ระยะห่างของมันอะนะครับระยะห่างของมัน นะครับ มันเริ่มเปิดเนี่ย มันเปิดช้ามากเลย นะครับเปิดช้ามากมันก็คลายช้ารถมันก็แน่น นะครับพอรถมันแน่นเนี่ยแล้วเวลาช่วงมันปิดเนี่ย มันก็ยังปิดช้าอีกดูเลยครับเนี่ยปิดช้ามาก นะครับ ทีนี้มันคลายน้อยนะครับมันคลายน้อยมันปิดช้านะครับ รถที่เติม ไอ ดี เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับช่วงกำลังดูดเนี่ย มันก็ออกไอเสียหมดนะครับอันนี้รถมันก็เลย ท้ายไม่ค่อยแรงนะครับท้ายไม่ค่อยแรง เดี๋ยวผมจะแก้นะครับ จะแก้แคมนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวบังลมนะ เรือน ซี บี สามสิบจ้ะ ถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ก็ ใช้แคมอีกแบบอะครับ อันนี้ก็บ้านๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเกียร์หาเกียร์หานะครับประกอบวิ่งประกอบวิ่งนะครับดีที่สุดนะครับ ถ้ามานั่งคำนวณเทคนิคอยู่ นะครับ ไม่ได้ขับพอดีนะครับมัวแต่คำนวณประกอบไปไม่วิ่งแล้วเดี๋ยวงงอีกนะครับว่าเป็นที่อะไร นะครับสู้ลงมือทำเลยไม่ได้นะครับนี่ครับ อ่ะใส่ไป ครับ นี่ครับ แบบผมก็ทำมาเป๊ะนะครับ ทำเองกับมือทุกชิ้นนะครับ อ่า นี่ก็จะลองแซดดูแหละนะครับเดี๋ยวขยับก่อน อ่าขยับได้ด้วยนะครับ นี่ เอาแล้วครับ ทีนี้ก็ดูให้ดีนะครับฝั่งเปิดนี่นะครับไอดีไอเสียเปิดแวบ นี่นะครับมันเริ่มเปิดช้านะครับมันเริ่มเปิดช้า มันก็เลยคลายช้านะครับแล้วมันก็ ช่วงปิดนะครับ ยังปิด ช้าเข้าไปใหญ่นะครับทีนี้ไอดีเติมเข้ามานะครับอย่างที่บอก มันก็ไล่ไอเสียออกหมดรถก็เลยไม่ค่อยมีรอบเท่าไหร่นะครับมีแต่รอบไม่ค่อยมีกำลัง อ่ามันก็เลยไม่แรงอันนี้เป็นความเข้าใจของผมนะครับแบบ ท่านอื่นอาจจะเข้าใจอีกแบบก็ได้นะครับอันนี้เป็นความเข้าใจแบบของผมนะครับ ก็มาดู การไล่รถในแบบของผมนะครับ ก็จะ เริ่มนะครับเกียร์แล้วนะครับ อ่า จะให้มันไวอีกนิดนึงนะครับ อ่า เกียร์ไปไล่ไปนะครับโอ้โห นี่ครับ ข้อเสียของแคมสร้างนะ เห็นไหมเบ้าลูกปืนหลวมครับนี่ กำลังจะเกียร์เพลินๆเลยนะครับโอ้โห เอาคกนอกหลวมดีกว่าคกในหลวมอีกครับเนี่ยอันนี้คกในหลวมนะครับ พอเจียเจียอยู่หลุดออกมานะครับเวลาเวลามันอยู่ข้างในฝามันก็จะวิ่งอยู่เงี้ยมันก็จะเกิดเสียงดังได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ ต้องเริ่มกันใหม่นะครับ เบ้าปืนแคมหลวมอีกแหม อ่ะเอาครับ อันนี้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเพื่อนๆไม่ได้เจียให้เป็นทรงนะเจียเก็บเจียเก็บมุมนะครับ เราอยากได้มุมไหนชอบมุมไหนนะครับ อ่า นะครับสังเกตว่า ลูกปืนหลุดอีกแล้วนะครับโอ้โหเจียตัวนี้ทรมานเหลือเกินแคมตัวนี้นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ มันจะหายไปช่วงนี้นะครับอ่า เอาใหม่นะครับ เริ่มใหม่ได้นะครับ มันจะโดนไม่หมดนะครับมันจะโดนไม่หมดนะครับเนี่ยครับเห็นไหม ท้องมันเนี่ยจะไม่โดนนะครับเราจะไม่แตะท้องมันเลยนะครับท้องมันเนี่ยไม่โดนเห็นไหม เห็นไหมเราจะแตะแค่มุมที่มันเปิดปิดจริงๆนะครับ อ่าทีนี้กลับมามุมนี้นะครับ เดี๋ยวดูครับ เตะสองรถยกล้อเลยแหละนะครับอ่า นี่ครับ เตะสองรถบินเลยนะครับ เราแก้ได้ครับเรามีความเข้าใจมันนะครับ อ้าว นี่ก็ทีนี้ก็ เอาอีกสักหน่อยครับ อ่า ยังไม่เสร็จนะครับถอดดูก่อน นี่ครับ เอามาใส่ฝาดูก่อนนะครับที่เราเกียร์ไปนะครับ ก็แก้ปัญหาตบสี่แล้ว ไม่กลายเป็นรถนะครับกลายเป็นยานนะครับกลายเป็นยานแทนลูกค้าบอกตบสี่ไม่ได้เลยนะครับ สามเกียร์สู้ขาดใจใช่ไหมตบสี่รถยานนะครับอ่าทีนี้ก็มาดู นะครับ อ้าวเปิด นะครับเปิดเท่าเดิม ครับปิด นะครับ เริ่มกระชับพื้นที่เข้ามาแล้วนะครับ เริ่มกระชับพื้นที่เข้ามาแล้ว นะครับ อันนี้มันเป็นสูตรนะครับ บอกไม่ได้บอกไม่ได้นะครับ แต่ทำให้ดูได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บแล้วนะครับเก็บแล้ว ครับเก็บแล้ว ครับ แหมหลุดนะครับ แคมมันจะดังไอ้ตรงลูกปืนหลุดเนี่ยแหละนะครับ ตอนเจียเจียดีๆแต่ตอนเก็บนะครับมันมันหลุดออกมานะครับ ครับเราก็จะเก็บแล้วนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก็ลองวัดดูนะครับ มุมที่เราเจียไปเนี่ยได้ตามที่เราต้องการยังนะครับเราก็วัดดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวใส่แล้วเทสให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวใส่แล้วเทสให้ดูเลยเร่งให้ดูเลยนะครับ ว่าเสียงเป็นไงมาไงนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็ได้เสียแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ เพิ่มไอดีอีกนิดนึงนะครับ ให้ดี ดูด ช้าอีกหน่อยนึงนะครับ อ้าวแท่นเจียมือก็เป็นงี้แหละครับ เอาไว้เก็บงานนะครับ นี่ครับ ไอดีนะครับก็จะให้มัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ ให้มันเปิดช้าอีกหน่อยนึงนะครับเปิดเร็วไปมันกินน้ำมันครับ แล้วมันก็ไปออกไอเสียหมดนะครับแคมตัวนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับอ่าท้องแคมเท่ากันนะครับตัวนี้นะครับไม่กินเลยนะครับท้องแคมเท่ากัน นะครับ แหมผมรับพวงไอ้ตรงลูกปืนหลุดจริงๆเลยเนี่ย นะครับ แคมหลวมนะครับอันนี้โอ้โหจะเจียยากเซ็ตยากมากเลย นะครับพอจะได้ที่ได้ที่นะครับลูกปืนหลุดนะครับโอ้โห จะหนีบให้มันแน่นก็ไม่ได้เดี๋ยวศูนย์ศูนย์มันไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันไม่กลมอีกนะครับ ก็ ต้องค่อยค่อยค่อยทีค่อยใส่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นี่ เวลาเจียก็ เอามือดันไว้ด้วยก็ได้ครับเนี่ยครับ อันนี้เราเก็บท้องมันนะ เก็บท้องนะครับ สมมติว่าของเดิมลิฟต์มันยกเจ็ดมิลนะเราอยากได้ เจ็ดจุดหนึ่ง เราก็เก็บท้องลงไปเลย นะครับข้างละครึ่งมิลมันก็ขึ้นมาแล้ว เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ข้างละหนึ่งจุดขออภัยครับไม่ใช่ข้างละหนึ่งมิล นะครับข้างละหนึ่งมิลนี่มันจะยกขึ้นสองมิลเลยนะครับ นี่ อ้าว นี่ไอดีนะทีนี้เราก็ดูจังหวะเปิดแล้ว นะครับ มันเปิดเร็วใช่ไหมมันเปิดเร็วมันเปิดเร็วนะครับเราจะให้มันเปิดช้าครับเราจะให้มันเปิดช้า มันจะได้ไม่กินน้ำมันเยอะเกินนะครับกินไปไปออกไอเสียหมด อ่านี่ครับ ทีนี้แหละครับ ก็ ใกล้ได้แล้วนะครับทีนี้ก็เก็บแล้วครับ อ่าเกียร์ไว้ เจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหม เก็บยอดก่อนนะครับเก็บยอดก่อน ครับเก็บยอดก่อน อ่า เก็บแบบเบาๆนะครับถูเบาๆ นะครับอ่ะ มันจะไม่หายไปนะครับองศา มันจะไม่หายไปนะครับ นี่ เดี๋ยวใส่ให้ดูเทสให้ดูนะครับอันนี้ก็ ปรับนะครับเป็นการปรับมันก่อนนะครับตบสีแล้วมันเป็นยานนะครับ <laughs> ก็ ใครสนใจก็ส่งมาทำได้นะครับแคมฝานะครับพาเพลินนะครับนี่ทีนี้ก็วัด ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ก็วัดฝั่งนี้ นะครับวัดฝั่งนี้เลย ไอ ดี นะครับปึ๊บเปิด ก็ นับไปนะครับ อ่า ปิด อ่าเอาละครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ออกนะครับ เราก็เรื่องของการตั้งวาล์วนะครับ เรื่องของการตั้งวาล์วนะครับ เมื่อกี้เราเจียท้องมันหล่นลงไปนะครับหนึ่งจุดเราก็ต้องตั้งวาล์วเข้ามาถ้าไม่ตั้งเข้ามามันดังนะครับ อ่ามันก็ถ้าไม่ตั้งเข้ามามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปเจียแคมลงมันก็ยกเท่าเดิมมาแหละ เพราะว่าวาล์วเราตั้งไว้ห่างนะครับ ถ้าเราตั้งชิดเข้ามาปุ๊บมันจะยกมากขึ้นทันที นะครับแต่ถ้ารถมัน หากำลังกำลังไม่พอก็คลายออกนะครับนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการปรับนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวล็อกน็อตเบอร์สิบนะล็อกน็อตเบอร์สิบประกอบได้เลย อ่ะ นี่ก็เป็นการ แก้แคมนะครับใช้แคมเดิมในงบลูกค้าประหยัดนะครับที่แบบว่า เกียร์อื่นมาดีตบเกียร์สี่แล้วมันห้อยนะครับก็แก้แคมให้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับอันนี้ก็ ทำขึ้นมาเองนะครับ เน้นใช้งานนะครับ เน้นใช้งานไม่สวยนะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับทำได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็หกหกชักห้านะครับก็ทำไว้ทำไว้แล้วก็ test ทำไว้แล้วก็ test นะครับนี่มันมีอีกอันนี้เป็นแคมขึ้นใหม่นะ นี่ครับ สเต็ปบังลมขึ้นใหม่ นะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวสวิงให้ดูหนึ่งรอบแล้วกัน นะครับ นี่เห็นไหม แคมขึ้นใหม่นะครับ ก็ขึ้นตามทรงตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาเก็บมุมเหมือนกันนะครับแล้วก็ออกตลาดได้นะครับก็สนใจสั่งได้นะครับ